สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เรื่องราวของคลิปนี้นะครับเปลี่ยนจากเรื่องเขมรบ้างนะครับไปฟังเรื่องของลาวนะครับมีสาวลาวคนหนึ่งออกมาบ่นในช่วงที่มีข่าวว่าหนุ่มลาวนะครับมาขายทองในเมืองไทยนะครับซึ่งทองที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นข่าวที่จะบอกว่าดังก็ดังนะแต่ว่าบางคนนี้อาจจะไม่รู้เลยนะครับเพราะว่ามันมีช่องมุมมองเพื่อนบ้านเนี่ยเขาได้เอามาลงอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของคอนเทนต์เรื่องนี้คือแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตพอสมควรนะในประเทศลาวเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรเกี่ยวกับทองลาว 99.99% ครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงๆมันก็เกิดขึ้นได้ไม่นานนี่เองนะครับเพราะว่าในเพจของมุมมองเพื่อนบ้านนะครับเขาได้ทำคอนเทนต์นี้ไปน่าจะเป็นช่องเดียวด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นช่องอื่นเขาทำเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องของลาวเนี่ยก็ดูมันซาซาลงไปเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มีความโดดเด่นอะไรมากนักนอกจากความอิจฉาไทยแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนักนะครับแต่พอมาเจอสาวคนนี้เนี่ยผมเห็นคลิปแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ว่ะมันน่าที่จะเอามาให้กับเพื่อนๆได้ รับชมด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทางลาวเองนะครับคนลาวเนี่ยได้ฉุกคิดนะครับแล้วก็เป็นแนวความรู้ให้กับ พี่น้องชาวลาวนิดนึงว่าเฮ้ยเนี่ยคุณต้องมีความรู้นะ ถ้าคุณมีความรู้แล้วคุณจะไม่โดนหลอกเรื่องของเรื่องก็คือว่ามีหนุ่มนะครับชาวลาว คนหนึ่งเนี่ยมาขายทองที่เมืองไทยโดยการซื้อทองลาวนะครับเป็นทองลาวที่เก็บมาไว้นานนี่แหละนะครับแล้วก็บอกว่ามันเป็นทอง 99.99% แต่พอเอามาที่ไทยนะครับเอามาที่ไทยก็ทำการไป ชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ตรวจสอบเนื้อทองซึ่งจะบอกว่านวัตกรรมเทคโนโลยีของการตรวจสอบเนื้อทองเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบสมัยก่อนก็คือการหลอมทองนะครับหรือว่าสะกิดเอาทองนิดนึงแล้วก็เอาไปใส่ในสารต่างๆเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยทองมันไม่ได้แบบ 99% หรือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขามีวิธีการวัดโดยการที่จะเอาเข้าไปในเครื่องเอ็กซเรย์นะครับเพื่อแยก เขาเรียกว่าแยกองค์ประกอบของธาตุนะครับซึ่งผม จะบอกว่าไอ้ที่อธิบายได้ก็เพราะว่าผมเคยทำงานอยู่ในองค์กรของรัฐแห่งหนึ่งนะครับที่เขาสามารถตรวจเขาเรียกว่าการแยกองค์ประกอบธาตุได้ไอ้เครื่องนี้เนี่ยพอเราเอาวัตถุใดๆที่เป็นโลหะเอาเข้าเครื่องไปแล้วมันจะเกิดการเอ็กซเรย์นะครับใช้รังสีนะครับในการเอ็กซเรย์ดูเสร็จแล้วมันก็จะประมวลผลแล้วก็ป้อนผลออกมาแต่ว่าทางร้านทองอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะผมไม่แน่ใจอาจจะใช้วิธีการยิงเลเซอร์นะครับหรือว่ายิงรังสีเข้าไปในอีกรูปแบบนึงก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆอันเนี้ย อย่าเพิ่งไปคิดมากกับเรื่องของกระบวนการนะสรุปว่าไทยเนี่ยมีนวัตกรรมในการตรวจทองเอาคิดง่ายๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเนี่ยคือตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับปรากฏว่าได้เพียงแค่ 85.84% นะครับเสร็จแล้วก็ขายครับแต่ว่าก็ จากที่ขายในลาวน่าจะขายได้แพงแต่ปรากฏว่าขายในไทยเนี่ยขายได้เงินน้อยกว่าที่ลาวนะครับก็เลยทำให้สาวคนนี้ออกมาบ่นนะครับในเรื่องของทองที่ทำไมอยู่ในลาวแล้วพอมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันลดลง เรื่องนี้น่าสนใจนะครับมีข้อสันนิษฐานเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปฟังน้องผู้หญิงคนนี้เขาพูดก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องสาระสำคัญของเรื่องของการตรวจสอบทองนี้ครับเชิญรับฟังครับ
ซุมเจ้าเห็นแล้วว่ะข่าวอัน คนลาวเอาคำไปขายอยู่ไทยหั่นนะโอ้ เสียจังไดล่ะบัดนี้นะข่อยนะก็ยังอยู่หั่นตั้งสองพุ่นนะนะจักสิเฮ็ดจังไดย้านเด้เนาะเบิ่งแม่เป็นไปแล้วได้ซุมเจ้าเราซื้อคำนะก็สิโดนเติบแล้วเนาะ แล้วเราเอาไปขาย เรามาขายอยู่ลาวนี่นะก็เจ้าอันคำพัน3 บาทน้ำหนักอะนะ แล้วขายอยู่ลาวนี่ก็เจ้าให้เรานะ90,000 บาท แล้วเราบ่ขายแล้วเราเอาไปขายอยู่ไทยเอาไปขายอยู่ไทยเนาะคำลาวก็คือคำ 99.99 หั่นแหละเนาะคือเฮาฮู้เห็นท้องตลาดหั่นนะเราก็บ่ได้ระบุดอกว่าฮ้านใดสิหั่นนะ แล้วเราเอาไปขาย ไปฮอดไทยก็เจ้าไปยุบเนาะยุบละการก็เจ้าอันกวดเบิ่งคำหั่นนะ เหลือแต่85คำหั่นนะบ่แม่นคำ99อัน คำหันลดลงว่าซั่นแล้วละบัดนี้อันคืออยู่ไทยหั่นนะก็เจ้าให้เราหั่นนะ ในราคา ก็เจ้าให้เราหั่นนะในราคา202,000 บาท แต่ว่าคำลาวแท้ๆนี่นะขายอยู่ลาวนี่นะอยู่เวียงจันทน์เฮานี่นะ ก็เจ้าให้90,000เอาไปไทยได้102,000 บาทลื่นกันอยู่12,000 บาทสุนเจ้าค่อยนี่สิเฮ็ดจังใดบัดนี้นะสุนเจ้าเอ้ยเฮ็ดจังใดเดี๋ยวนี้นะมันคือทรงบ่ปลอดภัยแท้ล่ะค่อยนี่ก็อู้ใจอยู่นี่ค่อยนี่ก็มีอยู่นี่สองนี่นะ บ่แม่น2 โลบ่แม่น2 บาทบ่แม่น2 สลึงใดค่อยมีอยู่นี่สองหุ่น ข่อยอู้ใจคันสิไปขายเขาเพิ่นสิว่าคำ80บัดนี้ ก็ซื้อดนเติบเลยนะเออเขาเพิ่นสิว่าเหลือแต่คำ80ว่าโอ้ยจักสิเหลือเท่าใดล่ะบัดนี้ซุมเจ้า ໂລກ ອັນນ່າ ສັງຄົມອັນນີ້ມັນຢູ່ຍາກຊະເຫຼືອເກີນ. ເຮັດຈັ່ງໃດລະບັດນີ້ໄທເຈົ້າ? ໄປກວດເດີຄຳພວກເຈົ້ານັ້ນນະ. ມັນຍັງມີອີກຢູ່ເດ້ເຈົ້າ ຍັງມີອີກສອງເສັ້ນບໍ ຂອງຂ້ອຍກໍໄດ້ນະ. ແຕ່ວ່າໂຕນັ້ນບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງດອກ ຂ້ອຍຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດເຊົ້າຊັ້ນໜຶ່ງ ບາດລະ 90 ພັນ ສະໄໝນັ້ນຫັ້ນນະ. ແຕ່ໂຕທີ່ຂ້ອຍຊື້ອັນຢູ່ຮ້ານຄຳດັງນີ້ ມີສອງນະຈ໊ະ. ຊິໄປຂາຍແນວໃດລະບັດນີ້ນະ? ສອງຫຸນໄດ໋ຊຸມເຈົ້າ. ຄັນມັນເຫຼືອແຕ່ອັນ ມັນບໍ່ແມ່ນ 99 ແລ້ວ ມັນເຫຼືອແຕ່ 80 ແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດລະບັດນີ້? ມັນຊິເຫຼືອເທົ່າໃດ? ມັນຊິບໍ່ເຫຼືອແຕ່ຫອຍກັບຮອຍຍິ້ມຫວາ? ນ້ຳມັນລົດໄປກໍຊິບໍ່ພໍຕິບໍ? ໂອ້ ຄົນລະຫຼອນໝົດ ບໍ່ໄດ້ກ້າເກັບຄຳໄວ້ລະເດ້. ດຽວນີ້ສອງຫຸນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິເກັບລະເດ້ ຊິໄປຂາຍ. ຕາໜ່າຍຄັກ.
เพื่อนๆครับ เรื่องนี้มันค่อนข้างเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ จากที่เพื่อนๆได้ฟังจากน้องนะครับ คนลาวที่เขาบ่นไปแล้วเนี่ย เขากำลังสงสัยว่าทองที่เขาซื้อมาดีนะ เขาบอกเขาไม่ได้ เขาเรียกอะไร เหมือนเขาไม่ได้แซะไทยว่า เอ้า ไทยไปสับเปลี่ยนทองอะไรหรือเปล่า อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งน้องเหมือนน้องเขาเข้าใจนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ทองเนี่ยมันจะไม่ จริงๆมันทองบริสุทธิ์เนี่ยมันสามารถที่จะเป็น 99.99% ได้ เหลืออีก 0.01% ก็คือเป็นสสารอย่างอื่นที่มีปะปนอยู่ในทอง อันเนี้ยทุกคนนะครับ พี่น้องชาวลาวนะ เอาผมเฉพาะเจาะจงไปที่พี่น้องชาวลาวก็แล้วกัน ต้องเข้าใจนะว่ามันต้องมีสสารอย่างอื่นปะปนอยู่นะครับ พี่น้องชาวไทยเราผมว่ารู้ดี ทีเนี้ยทำไมจากทองลาว 99% มาเป็นทองที่อยู่ในเมืองไทยแล้วเหลือแค่ 85.84% จะบอกว่าจริงๆตัวเนื้อทองเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า 99.99% ยกเว้นว่าทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เพราะทองมันจะมีความอ่อนนุ่มมากๆ ถ้าบริสุทธิ์ถึง 99.99% นะครับ เพราะฉะนั้นทองเนี่ยจะสามารถที่จะจับตัวและสามารถขึ้นรูป ไม่ว่าจะเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นนาฬิกาเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ มันจะต้องมีสสารอย่างอื่นปนเข้ามา อย่างเช่นอาจจะเป็นดีบุก ตะกั่ว เหล็ก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันจะปะปนเข้ามาอย่างน้อยที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเราจะเจอทองที่แบบ 96% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างน้อยมันจะต้องมีการปะปนนะครับของสสารอื่นนะครับ หรือแร่ธาตุอื่นๆ เข้ามาด้วยโลหะอื่นๆ เข้ามาด้วยนะครับ อย่างน้อยอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อสักครู่นี้น่าจะสักประมาณ 0.4% เนี่ยมันควรมีนะครับ 0.4% หรือ 0.5 หรือเต็มที่อาจจะ0สัก 0.8 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้ทองมันสามารถแข็งตัวได้นะ และสามารถขึ้นรูปได้ แต่อย่างที่ข่าวมันออกว่าทองเมื่อมาอยู่ในประเทศไทยแล้วทำไมเหลือ 85.84% อันนี้ต้องถามต้นทางว่าเขาหลอกคุณหรือเปล่าเพราะว่าไทยเราเนี่ยมีมาตรฐานในการซื้อขายทองนะบอกไว้ก่อนนะครับเรามีสมาคมทองคำแห่งประเทศไทยในการที่จะยืนยันทองทุกที่ซึ่งทองทุกที่เนี่ยถ้าเขาทำกันเองส่วนใหญ่ก็ทำกันเองเนี่ยมีโรงงานมีร้านทองที่หลังร้านเนี่ยเขาสามารถที่จะเผาและขึ้นรูปกันเองได้ทำเป็นลวดลายต่างๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยค่อนข้างมีมาตรฐานระดับสากลเลยและเป็นที่ยอมรับในหลายๆแห่งโดยเฉพาะทองที่มาจากเยาวราชเนี่ยบอกได้เลยว่ามีราคาและก็น่าเชื่อถือได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเราเนี่ยมันพูดง่ายๆว่ามันล้ำ ลาวอาจจะไม่รู้แต่ทีเนี้ยการที่เขานะครับทางฝั่งลาวเนี่ยจะออกบัตรอะไรต่างๆออกมาเพื่อรับรองว่าทองเนี้ย 99.99% เนี่ยจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ยกเว้นอาจจะเป็นพวกเป็นทองคำแผ่นที่มันบางๆไม่ใช่ทองคำเปลวนะทองคำแผ่นบางๆเลยที่มีความอ่อนนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะพอเข้าใจได้แม้กระทั่งทองที่เป็นทองแท่งเองก็ยังไม่ถึงกับ 99.99% ได้ในบางแห่งนะในบางแห่งนะ ยกเว้นว่าเขาจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่อาจจะเป็นวัตถุดิบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะเอาไปขึ้นรูปเนี่ยอาจจะมีเป็น 99.99% แต่มันจะต้องมีมวลเยอะๆนะครับมันจะต้องมีมวลเยอะๆหนักๆมันถึงจะสามารถขึ้นเป็นก้อนได้แล้วก็เป็น 99.99% ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งว่าการที่เขายืนยันว่าเป็น 99.99% ในสร้อยในเลสข้อมือนะครับในกำไรข้อมือในสร้อยในจี้ต่างๆเนี่ยผมว่าไม่ใช่คุณอาจจะถูกหลอกได้เพราะฉะนั้นจะต้องไปศึกษาเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วเป็นไปได้ว่าทองที่ลาวอาจจะเหลือแค่ 85.84% จริงๆเพราะอะไรอันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องไปถาม <laughs> ร้านที่อยู่ในเมืองลาวจริงๆดูว่าเขานั้นใช้วิธีอะไรในการทำทองจนเหลือทองเพียงแค่ 85% แล้วมาหลอกขายว่าเป็น 99.99 นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่อยากมาฝากพี่น้องชาวลาวนะจะได้รู้กันเอาไว้นะครับจะได้เลิกนะครับสงสัยไทยว่าเอ้ยไทยมันมา ลดค่าทองเราหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือทองเนี่ยมันมีมูลค่าของมันแต่จะมีส่วนผสมอะไรอยู่ในทองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเอาละไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรถูกผิดอย่างไรเพื่อนๆสามารถพูดเพิ่มเติมเสริมแต่งได้นะเพราะว่าผมก็พอรู้มาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มากนะครับแต่ก็อยากจะให้เขาชาวลาวเนี่ยเข้าใจนะครับให้มากขึ้นว่าทำไมมันถึง 99 ไม่ได้ทำไมมันถึงเหลือแค่ 85 แล้วไทยเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับใครมีประสบการณ์ทางด้านทองก็สามารถแบ่งปันความรู้และแชร์ความรู้ของเพื่อนๆมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่น้องชาวลาวได้รับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ